รู้ก่อนป้องกันได้คำทำนายนางสงกรานต์ ชี้ชะตาเมืองไทยย้อนรอยความแม่นยำตำนานแม่นหรือมั่ว ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะใกล้ถึงเทศกาลวันสงกรานต์แล้วทุกๆปีนอกจากกิจกรรมดีๆที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็ยังมีเรื่องของคำทำนายนางสงกรานต์ของแต่ละปีที่ชี้ดวงชะตาของประเทศไทยว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้บัวบูชาได้รวบรวมคำทำนายนางสงกรานต์ย้อนหลัง3ปีคือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนถึงปีพ.ศ. 2565 และคำทำนายของนางสงกรานต์ปีนี้คือปี 2566 มาฝากท่านผู้ฟัง และเราจะได้รู้กันเลยว่าคำทำนายนางสงกรานต์นั้นแม่นยำแค่ไหนค่ะ ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช 2563 นางสงกรานต์มีนามว่า นางโคราคะเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบหรือดอกกาสะลองอาภรณ์แก้วมุกดาหารภักษาหารน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จนอนลืมตามาเหนือหลังพยัคฆ์เป็นพาหนะ ทำนายว่าวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะแพ้เสนาบดีท้าวพระยาและนางพระยาทั้งหลาย วันอังคารเป็นวันเนา หมากพลูข้าวปลาจะแพง จะแพ้อำนาจมนตรีทั้งปวง วันพุธเป็นวันเถลิงศก ราชบัณฑิตปุโรหิตโหราจารย์จะมีสุขสำราญเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์ลืมตาหรือนอนลืมตาประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช 2564 นางสงกรานต์นามว่า นางรากสดเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมราภักษาหารโลหิตพระหัตถ์ขวาทรงตรีศูลพระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศรเสด็จนอนหลับตามาเหนือหลังวรวาหะเป็นพาหนะทำนายว่า วันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์จะเกิดอันตรายกลางเมือง จะเกิดเพลิงและโจรผู้ร้าย และจะเจ็บไข้นักแล วันพุธเป็นวันเนา ข้าวจะแพง คนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อน แม่ไม้จะพลัดที่อยู่ วันศุกร์เป็นวันเถลิงศก พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลาย อันไปค้าขายในประเทศต่างๆ จะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทอง และมีความสุขเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตร นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช 2565 นางสงกรานต์นามว่า นางกิรินีเทวี หรือนางกาลกินีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงคอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชรหรือช้างเป็นพาหนะ ทำนายว่าวันพฤหัสบดีเป็นวันมหาสงกรานต์จะแพ้ข้าไทย พระสงฆ์ราชาคณะจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจกันแล วันศุกร์เป็นวันเนา ข้าวจะแพงแร้งกาจะตายห่า สัตว์ในป่าจะเกิดอันตราย วันเสาร์เป็นวันเถลิงศก หมู่ทะแกล้วทหารทั้งปวง จะประกอบไปด้วยความสุข และวิชาการต่างๆ แม้จะกระทำยุทธด้วยข้าศึกณทิศใดๆ ก็จะมีชัยชนะทุกเมื่อแล นางสงกรานต์ยืน จะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ และประกาศสงกรานต์พุทธศักราช 2566 จุลศักราช 1385 รัตนโกสินทร์ศก 242 ปีเถาะ เบญจศกจันทรคติเป็นอธิกมาสปกติวาน สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เมษายน เวลา 16:04 น. 48 วินาที จันทรคติตรงกับวันศุกร์แรม 9 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะ นางสงกรานต์นามว่านางกิมิทาเทวี หรือนางเรนโย ความเชื่อของล้านนา ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนี หรือดอกบัวชนิดหนึ่ง อาภรณ์แก้วบุษราคำ ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิน เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงหรือกระบือ เป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้จันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก500หา ตกในเขาจักรวาล200หา ตกในป่าหิมพานต์150หา ตกในมหาสมุทร100หา ตกในโลกมนุษย์50หา เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีกัน ชื่อปัทวีธาตุดิน น้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้นาคราชให้น้ำ2ตัวทำนายว่า ฝนกลางปีอุดม เกณฑ์ธัญญาหารชื่อลาภะข้าวกล้าในนาจะได้10ส่วน เสียเพียงส่วนเดียว ธัญญาหารมังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข วันเถลิงศกตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน เวลา 20:02 น. 24 วินาที จันทรคติตรงกับวันอาทิตย์แรม 11 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะ เกณฑ์อัตตาเถลิงศกจุลศักราช 1385 กาลโยคจุลศักราช 1385 ทำนายว่า วันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าวน้ำลูกหมากรากไม้ทั้งหลายจะอุดม แต่จะแพ้เด็ก ฝนและพายุชุม จะเจ็บตากันมากนักแล วันเสาร์เป็นวันเนา ข้าวปลาจะแพง จะเกิดเพลิงกลางใจเมือง ขุนนางจะต้องโทษ ข้าวจะตายฝอย น้ำจะน้อยกว่าทุกปี สมณชีพราหมณ์จะร้อนใจนัก ผักปลาจะแพงแล วันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพ จะมีชัยชนะแก่ศัตรูทั่วทิศาทั้งปวงแล นางสงกรานต์นั่งจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตาย และเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ทำนายตามความเชื่อเกี่ยวกับอริยบทของนางสงกรานต์คือ ถ้านางสงกรานต์ยืนมาจะเกิดความเดือดร้อนเจ็บไข้ ถ้านางสงกรานต์นั่งมา จะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนจะล้มตาย และเกิดเพศภัยต่างๆ ถ้านางสงกรานต์นอนลืมตา ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข และถ้านางสงกรานต์นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างตรงนะคะ ปีนี้ก็อดทนให้ผ่านพ้นไปด้วยดี รอปีที่นางสงกรานต์เสด็จนอน จะนอนหลับตาหรือนอนลืมตาก็ดี ชาวไทยเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ อย่างไรก็ดีเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ท่านผู้ฟังคิดว่าการทำนายนางสงกรานต์นั้นมีความแม่นยำมากน้อยเพียงใด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ